ทุกคนสวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกับบีอีกแล้วเนาะเดี๋ยววันนี้นะคะจะมีเมนูที่ทำมาจากสตรอเบอรี่นั่นก็คือ มันจะเป็นคล้ายๆมะม่วงตากแห้งอะไรอย่างเงี้ยทุกคนบีก็จะทำมาจากสตรอเบอรี่นะคะก็จะเป็นสตรอเบอรี่ตากแห้งนั่นเองทุกคนก็เดี๋ยวเราจะทำแบบเดียวกันกับที่เราทำมะม่วงเลยนะคะก็นั่นค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยดี ทุกคนคะขออภัยไฟด้วยมันออกจะแบบแดงๆนิดนึง เดี๋ยวให้ดูก่อน อันนี้ก็คือสตรอเบอรี่นะคะนี่ที่บีทำการเฉือน จุกมันออกแล้วเนาะ ทำไปก็กินไปทำไปก็กินไปคือกินเยอะมากเลยทุกคน มาเดี๋ยวเรามาลงมือกันเลย อุปกรณ์เราก็จะมีเครื่องปั่นนะคะเครื่องปั่น นี่แล้วก็เราก็ลำเลียงสตรอเบอรี่ใส่ไปในเครื่องปั่นเลยจ้านี่ จึงโอ้โห แค่นี้ก็มีความแบบว่าโอ้ยน่ากินแล้วอะเอาจริง นี่นะคะก็ประมาณนี้แหละก็ ปิดฝา ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะเทใส่หม้อนะคะบีก็มีภาชนะ หม้ออยู่นี่นะจ๊ะก็ เทใส่หม้อไปเลย โอ้โหทุกคนมีความแบบดีงามมากคือหอมมากทั่วบ้านตอนนี้ค่ะ คลุ้งไปด้วยกลิ่นสตรอเบอรี่นี่นะคะแล้วก็ ปั่นต่อเลยจ้า นี่ เรียบร้อย โอ้โห กลิ่นสตรอเบอรี่ แรงมากเลยจ้ะ เยอะนะเนี่ย จริง อร่อย หวานเชีย ทุกคน เกินครึ่งหม้อจ้ะ เกินครึ่งหม้อ ทุกคนขอชิม หวานอร่อย แต่ถึงจะหวานอย่างนี้บีขอใส่น้ำตาลนิดนึง เพื่อแบบว่าตัดคือแบบว่า มันไม่ได้หวานแบบเลี่ยนนะทุกคนแต่คือแบบหวานแบบผลไม้อะไรเงี้ย ก็จะขอใส่แค่2ช้อนชาก็พอ นะคะ ไม่เยอะ ติ้งโอเค หลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไอ้เจ้าตัวหม้อเนี่ยแหละไปต้มนะคะ คือต้มเนี่ยให้แบบว่าเดือดแบบนิดเดียวไม่ให้เดือดจนแบบปุดๆเกินไปเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ จึงหม้อเราก็อยู่นี่จ้าบีใส่น้ำตาลไป2ช้อนชาเนาะแค่นั้นก็พอค่ะ เดี๋ยวรอให้หม้อเดือดแป๊บ
Niin.
ทุกคนนี่ค่ะเริ่มเดือดแล้วก็คน ขึ้นฟองใช่ไหม นี่ ประมาณนี้เลย ขึ้นฟองเสร็จปุ๊บก็ปิดเลยจ้ะปิดเตา นี่นะคะก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูวิธี ทำต่อไปเลยค่ะ อาจารย์ทุกคนก็เมื่อกี้อย่างที่เห็นเนาะบีได้เอา
Ei.
ที่ถาดนะคะสำหรับใส่ เตาอบเนาะ
Ei.
ประมาณนี้เลยหรือว่าใครที่แบบว่ามีภาชนะอย่างอื่นก็คือใส่ได้หมดเลยเนาะแล้วก็ให้เราเอา
Niin. Ole.
แผ่น ไอตัวเนี้ยเนาะที่สำหรับแบบว่ารองพิซซ่าอะไรประมาณเนี้ยทุกคนเขาเรียกว่าแผ่นอะไรล่ะ เนี่ยค่ะสำหรับเบเกอรี่สำหรับ baking นะคะอันนี้ baking paper เนาะ
Niin. No siis, että
ก็ให้เราเอามาแล้วก็
eikä se käskyä vaan.
เดี๋ยวเราจะมาเทที่เรากวนเมื่อกี้ค่ะลงไปเลยก็คือไม่ต้องรอให้เย็นค่ะก็เทลงได้เลยเนาะ
Ei.
เดี๋ยวเรามาเทกันเลยค่ะ
Ei se niin on. Mä voin sanoa, että siellä on ihan, sieltä tulee äkkiä hiki. No niinhän se on ja niinhän se tekee seuraavat 5 päivää taas tällä tietämällä. Niin. Niin. Jaha. Jaha.
Ihan koska sattuu.
โอเคทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะคะ
Ei ole virallista
ก็ไม่บางมากแล้วก็ไม่หนามากนะคะตอนนี้ก็ไม่มีอะไร ก็รอค่ะ
Se on se virallinen ollut.
ก็คือว่ารอให้เขาแห้ง เนาะไม่ใช่อะไรก็คือรอให้เขาแห้งแค่นั้นเองแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนเสร็จกันนะคะก็สำหรับในเพจเขาบอกว่าเราต้องรอแห้งน่ะมันขึ้นอยู่กับอากาศด้วยว่าแดดแรงแค่ไหนบีกะจะเอาออกไปตากแดดข้างนอกเนาะก็อาจจะแบบสักวันหนึ่งก็อาจจะแห้งแล้วแล้วก็เดี๋ยวเรามาติดตามผลกันนะคะว่าจะเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวเรามาลองชิมกันด้วยค่ะว่าจะเป็นยังไง
Voi olla.
นี่เลย จะเป็นสตอเบอรี่กวนนะจ๊ะ ติ้ง เจ๊ง มาค่ะทุกคนก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าสตอเบอรี่กวนของเรานั้น แห้งไปถึงไหนแล้วนะคะ ทุกคนมันดีมากเลยบีแนะนำมากๆเลยเนาะ 1 2 3 ชิง ประมาณนี้เลยจ้ะ ทุกคนเชื่อไหมจริงๆแล้วอ่ะเบียร์ตัดตั้งแต่เมื่อคืน แล้วคันนี้ คือแผ่นหนึ่งอ่ะหมดไปแล้วทุกคนแผ่นหนึ่งน่าจะเหลือสักประมาณ2ชิ้นน่ะ คือพี่ติ๊กชอบมากทุกคนแล้วก็บอกว่าวันหลังอ่ะทำอีกนะบีก็โอเคโอเคถ้าชอบเพราะว่าอย่างที่ทุกคนเห็นเนาะตอนที่ทำ <coughs> กวนอ่ะบีไม่ได้ใส่น้ำตาลเยอะแค่2ช้อนชาทุกคนคิดดู เพราะว่ามันมีความหวาน แต่ถึงมันจะมีความหวานมันก็ยังมีความเปรี้ยวอยู่นิดๆนะคะเวลาเรากินเนี่ยเนาะ นี่อันนี้ก็คือสิ่งที่ทำออกมาแล้วแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เรามาเริ่มทำตั้งแต่ตอน ต้นเลยดีกว่านะคะอันนี้สำหรับแห้งแล้วเนาะประมาณ3วันเนาะแดดจัดๆนะทุกคนแล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ยบีก็เอามาข้างในด้วยนะเพราะว่าตอนกลางคืนมันมีแอบมีแบบว่า มีความเย็นนิดนึงอะทุกคนก็เลยเอาเข้ามาข้างในบ้านเนาะ บีก็ใช้กรรไกรนะคะกรรไกรตัดครึ่งไปก่อน กรรไกรนี่ตัดครึ่งไปก่อน นี่ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งนะคะแล้วตัดไปอีกครึ่งหนึ่ง นี่ ชิง นี่จ้ะ อันนี้ก็ครึ่งเหมือนกัน ก็แล้วแต่นะคะว่าถ้าใครชอบแบบว่าแผ่นยาวๆก็โอเคถ้าใครชอบแผ่นสั้นๆก็ตัดตามที่เราชอบเลยแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือแบบถ้าเราตัดแบบว่าเส้นไม่แบบยาวมากอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เราลอกง่ายแล้วก็ไม่ขาดนะคะ เนาะก็ได้มา4แผ่นแบบนี้ใช่ไหม เดี๋ยวบีก็จะตัด ครึ่งอีกทีนึงนะคะนี่ ก็จะตัดครึ่งอีก นี่เนาะ ตัดครึ่งไปเลย นี่จ้ะก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้ นี่ใช่ไหม โอเคพอได้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มาลอกกันเลยวิธีการลอกนะคะก็นี่เลยคือง่ายๆดูค่ะเหมือนมะม่วงกวนที่เราทำอะทุกคนเห็นไหมมันก็จะไม่ติดนะคะคือดีมากเลยอะ นี่เนาะ จริง นี่เลยก็จะได้เป็นแผ่นแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็มาหมุนบีก็จะหมุนฝั่งที่แบบว่า มันเป็นแบบนี้นะคะไม่สวยเนาะก็หมุนเข้าบีก็จะพับเกือบครึ่งเลยแล้วก็ค่อยหมุน เราจะได้ไม่ใช้เวลาหมุนนานมาก ก็นี่ค่ะบีบนิดนึงแล้วก็ จะได้ประมาณนี้เลยจ้าสตรอเบอรี่กวนของเรานะจ๊ะเดี๋ยวมาชิมดู มีความเหมือนมะม่วงกวน แต่ว่านี่เป็นสตรอเบอรี่ก็จะมีความหอมสตรอเบอรี่แล้วก็มีความเปรี้ยวนิดๆนะคะ ก็แค่นี้เลยคือแบบว่า ก็เกือบจะเป็นแบบว่าสตรอเบอรี่ 100% เนาะที่ทำอ่ะ มีความเหนียวเหมือนมะม่วงกวนเหมือนเลยทุกคน ที่ตากแห้งอ่ะ ดี เพราะว่าแบบไหนทุกคนเวลาเราดูละคร ดูอะไรอย่างเงี้ย <coughs> เราก็คือนั่งกินไปเรื่อยๆอ่ะ เหมือนกล้วยตากเหมือนอะไรประมาณนี้ทุกคน ดีค่ะ ดีมาก ทำง่ายด้วยง่ายสุดๆเลยแค่ปั่นแค่นั้นเองเนาะแล้วก็เอาไปต้มนิดนึง คือแบบไม่ต้องให้มันเดือดมาก นี่จ้ะ นี่เห็นไหม ก็จะประมาณนี้เลย แล้วบีก็ใส่ ขวดโหลไว้อย่างที่เห็นเนาะตอนแรกเหลือแค่2ชิ้นจ้ะ พี่ติ๊กนี่ จัดการนี่นะจ๊ะขวดโหล ประมาณนี้เลย บีคิดว่านะไอเนี่ย ทำแบบเนี้ยเราจะเอาผลไม้อะอะไรก็ได้ทุกคน แต่เพียงแค่ว่าตามที่บีดูในเพจที่เขาทำนะคะก็คือว่าถ้าสมมติว่าอะไรที่มันเหลวมาก เหลวมากอย่างเช่นอะไรล่ะ อย่างเช่นว่าพวกกีวีพวกอะไรอย่างเงี้ยถ้าอยากจะทำนะคะก็คือปั่นพอปั่นออกมาแล้วเนี่ยมันจะเหลวมากใช่ไหมตอนที่เรา คนนะคะ ตอนต้มอ่ะคนๆไปเรื่อยๆเนี่ยให้เราใส่แป้งมันลงไปนะคะนิดนึงมันก็จะได้แบบหนืดๆอ่ะ เหมือนกับที่เราทำราดหน้ายังไงอย่างนั้นเลยทุกคน บีดูเนาะ นะคะมันก็จะจับตัวกันเป็นแบบเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นก้อนดีๆอะไรอย่างเงี้ย แต่นี้คือแบบว่าช่วงนี้สตรอเบอรี่ที่ฟินแลนด์เยอะเนาะ บีก็เลยเอามาทำแบบนี้ดีกว่า นี่ มันเหมือนแผ่นกระดาษแผ่นหนึ่งเลย แล้วก็พับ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  นี่ นี่จ้ะ มันมีความแห้งนิดนึงทุกคน แต่ถ้าสมมติว่าอันนี้บีทำค่อนข้างที่จะบางนะทุกคน ค่อนข้างที่จะบางนะคะดู นะ ถ้าใครบอกว่าไม่อยากจะได้บางขนาดเนี้ยก็ทำให้หนาได้นะคะก็บีอย่างที่เนี่ยเนาะบียกอะ่ะบีใช้ถาดนี่เนี่ยค่ะถาดที่แบบว่า เข้าตู้อบ แล้วก็วางกระดาษลงไปแล้วก็แค่แบบอย่างเงี้ยแค่ร่อน แล้วมันก็จะแบบว่าแบบไปซ้ายทีขวาทีเงี้ย ก็ถือว่าโอเคเลยเราจะได้ไม่ต้องใช้ช้อนภาชนะอะไรเงี้ยเนาะ เพราะถ้าเราใช้ภาชนะตั้งแต่บีทำอันแรกเนี่ยเห็นไหมคือมันจะได้แบบว่าไม่เสมอกัน ใช้วิธีเทซ้ายทีขวาที หน้าทีหลังทีอะไรประมาณนี้จะดีกว่า ประมาณนี้เลยค่ะอันนี้ก็คือแบบว่ามาบอกต่อนะคะอันนี้คือบีไม่ได้คิดเองแต่เพียงแค่ว่าบีดูจาก ใน Facebook มานะคะของเพจไหนเพจนึงเนี่ยบีจำไม่ได้เหมือนกัน แล้วไม่ได้เปิดดูอีกเลยเพราะคิดว่ามันง่ายอะไรเงี้ยก็ไม่ได้คิดว่า จะเปิดดูวิธีการทำของเขาอีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ยทุกคนแต่มันง่ายจริงๆอย่างที่บีบอกไปเนาะถ้าสมมติว่าเราแบบอยากได้ผลไม้อะไรเงี้ยก็ ทำเลยค่ะ ก็เลยแบบว่าเป็น snack ไปในตัวเนาะถ้าแบบว่า อยู่ที่บ้าน แล้ว ลดอะไรเงี้ยก็กินน้ำตาลจากผลไม้ดีกว่าไปกินขนมขบเคี้ยว มาติดฟันนิดนึง แต่ก็ถือว่าโอเคค่ะ โอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนก็มาแบบว่าทักทายกันมาทำให้ดูกันถ้าสมมติว่าใครมีผลไม้ที่บ้านก็อย่างที่บีบอกไปเอามาทำกันเลยจ้าอุ้ย รวงไปแล้วนี่จ้ะ จริง อันนี้ก็คือสตอเบอรี่ตากแห้งนะคะนี่ แบบนี้เลยจ้า โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะบีก็ไปละไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะชอบบีฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะเราจะได้มาเจอกันในคลิปถัดไปเนาะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ อาพี่ติ๊ก ไม่สิ
เออ
ใช่ไหม
เออ เออ นี่ อืม
อร่อยไหม
Mättään tätä. Mm. On
เอ๋มักแก
Kyllä sitä mättää. Mm. Mm.
ก็กินได้ อะไรเงี้ย ไปแล้วบ๊ายบาย
อะไร ดูโอเคเลย
น่ากินใช่ไหมดูจ้า สีสันสวยงามจ้ะ บ๊ายบาย